สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ 12 นาฬิกา 21 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้แจ้งข่าวผู้สูงอายุครับ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 มีข่าวมาเล่าให้กับผู้สูงอายุทางบ้านฟังครับ โดยเมื่อวานนี้เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมลงข่าวนี้ ท่านผู้ชมที่อยากจะอ่านเองอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาลงข่าวนะครับ ส่วนใครที่ชอบฟังฟังจะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ โดยเมื่อวานนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 15 นาฬิกา เว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยลงข่าวพาดหัวข้อข่าวว่า รัฐบาลปัดตกสวัสดิการรายเดือนสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้ไฮไลท์ของข่าวอยู่ตรงที่ ข้อมูลนี้ เชื่อ ได้มากแค่ไหน ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงถึงประเด็นข้างต้นแล้วว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่บิดเบือน เนื่องจากรัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยขณะนี้รัฐบาลยังคงมีการจัดสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแก่ประชากรที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปทุกคนตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพ.ศ. 2546 มาตรา 11 นะครับ อายุ 60-69 ได้เบี้ยยังชีพ 600 บาทนะครับ เราจะอ่านย่อๆนะครับ 70-79 ปี ได้เบี้ยยังชีพ 700 บาท 80-89 ปี ได้เบี้ยยังชีพ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ เพราะนั้น ไอ้ที่บอกว่า รัฐบาล ปัดตกสวัสดิการรายเดือนสำหรับผู้สูงอายุ จึงเป็นข่าวบิดเบือน ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาบอกอย่างนั้นครับบิดเบือน โดยข้อเท็จจริงก็คือ ทั้งนี้รัฐบาลยังคงมีความตั้งใจที่จะพัฒนาหลักประกันทางสังคมโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ได้เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกัน บริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมาย ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาตินำเล็บกสคเสนอคือ กลุ่มผู้สูงอายุปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดครับ 60-69 ปีเป็นเดือนละ700นะครับ 70-79 ปีเป็นเดือนละ850 80-89 ปีเป็นเดือนละ 1,000 90 ปีขึ้นไปเป็นเดือนละ 1,250 เพื่อให้ เพียงพอต่อค่าครองชีพผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับแผนการดำเนินการตามข้อเสนอดังกล่าวคาดว่าหากไม่ติดขัดในประเด็นใดต้นปีงบประมาณพ.ศ. 2569 หรือเดือนตุลาคม 2568 ประชาชนกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มจะได้รับเงินต่างๆตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติในวงเล็บกสคเสนอ เช็คให้ชัวร์ก่อนเชื่อข่าวสารออนไลน์ทั้งหมด เป็นเรื่องราวของหน่วยงานที่ตรวจสอบก็คือกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ตรวจสอบนะครับ สรุป ที่มีการแชร์ข่าวว่ารัฐบาลปัดตกการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุรายเดือน อันนั้นเป็นข่าวบิดเบือนนะครับ แต่ความจริงรัฐบาลยังจัดสวัสดิการผู้สูงอายุโดยให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนและถ้าไม่ติดขัดประการใดนะครับเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปจะปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นอัตราใหม่ตามที่เราอ่านข่าวให้ฟังเมื่อกี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไอ้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาลงข่าวนี้นี่เป็นคนละส่วนกับ นายกรัฐมนตรี ปัดตกร่างกฎหมาย ที่มีการเสนอกฎหมายเพื่อที่จะ ให้ออกกฎหมายเพื่อจัดบำนาญแห่งชาติให้ผู้สูงอายุนะครับ คือบำนาญแห่งชาติผู้สูงอายุนี่มีการเสนอกฎหมายไป4ฉบับนะครับ มี4ฉบับ ทีนี้4ฉบับเนื้อหาสาระของกฎหมายคล้ายๆกันคือ ร่างกฎหมายแต่ละฉบับนี่ ถ้าออกกฎหมายเสร็จและมีผลบังคับใช้นี่ รัฐบาลจะต้องจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนหรือประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน ร่างกฎหมายนั้นก่อนจะออกกฎหมายได้จะต้อง ผ่านการรับรองร่างกฎหมายจากนายกรัฐมนตรีก่อนแต่ว่ามีกฎหมาย4ฉบับ ตอนนี้ไปถึงมือนายกรัฐมนตรีและร่างกฎหมาย3ฉบับถูกนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างไปแล้วอันนี้ไม่คนละเรื่องกับข่าวปลอมที่สำนัก ต่อต้านข่าวปลอมเขาลงข่าวนะครับไอ้สำนักต่อต้านข่าวปลอมเขาลงข่าวเป็นเรื่องของมีการแชร์ว่ารัฐบาลปัดตกการจัดสวัสดิการรายเดือนผู้สูงอายุและเขาก็ชี้แจงตามนั้นแล้ว ว่าผู้สูงอายุยังได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามปกติและจะเพิ่มอัตราใหม่เดือนตุลาคม 2568 อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ส่วนอีกเรื่องเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีปัดตกร่างกฎหมาย3ฉบับปัดตกไปแล้วจริงๆครับอันนั้นเป็นเรื่องการเสนอกฎหมายครับ แล้วก็ก่อนจะ สภาผู้แทนราษฎรจะออกกฎหมายนั้นได้นายกรัฐมนตรีต้องรับรองร่างกฎหมายจึงจะออกกฎหมายนั้นได้ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีปัดตก3ร่างกฎหมายไปแล้ว นะครับในขณะที่ยังเหลืออีกร่างกฎหมายหนึ่ง ที่มีการเสนอกฎหมายให้ผู้สูงอายุ ได้ประมาณ 3,000 นี่แหละ เหลืออีกร่างกฎหมายหนึ่งนั้นนายกรัฐมนตรียังไม่ได้พิจารณาว่าจะรับรองหรือจะไม่รับรอง นะครับอันนั้นเป็นเรื่องคนละเรื่องนะครับกับข่าวปลอมที่เขาออกว่าสำนักข่าวปลอมที่เขาออกว่า มีการเบียดเบือนการจัดสวัสดิการ รายเดือนผู้สูงอายุคนละส่วนนะครับ อันนี้ก็เรื่องการออกกฎหมายนายกปัดตกร่างกฎหมายไป3กฎหมายจริงๆและยังเหลือ1กฎหมายส่วนเหลือ1กฎหมายนี้เหลือ1ร่างกฎหมายนี้นะครับจะรับรองหรือไม่รับรองก็ต้องติดตามข่าวต่อไปนะครับ แต่มีการคาดว่า โอกาสที่จะรับรองมีน้อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ